ยังอยู่ที่เรื่องของการกลัวแก่ค่ะนะคะ เป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะ ครูเห็นหลายๆคนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพจิตเลย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยกลางคนวัยทองเนี่ยนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงสูง โดยเฉพาะจริงๆเป็นทั้งเพศชายเพศหญิงเลยนะ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยมันอย่างนี้ มันจะคนละแบบนะ ผู้ชายเนี่ยจะห่วงในเรื่องของสมรรถภาพบางอย่างนะคะ <laughs> เขาก็จะแบบไปโดบมั่ง หรือว่าไป บางคน ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม ไปมีผู้หญิงอื่น เพราะคิดว่าเฮ้ยมันจะมากระตุ้นสิ่งที่เราเสื่อม จริงๆมันไม่ดีนะ บาปกรรม บาปมากๆ เราไม่ควรเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก เพราะจริงๆแล้วความเสื่อมเนี่ย มันเสื่อมทั้งสองเพศค่ะ ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเสื่อมทั้งคู่ แต่ว่ามันต่างกันอย่างนี้ ผู้ชายเนี่ยจริงๆเราจะเริ่มเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะคะจะเริ่มลดลงตั้งแต่อายุ 40 ต้นๆแล้วล่ะนะคะ การลดลงเนี่ย ของผู้ชายมันจะลดแบบ ปีละ 2% 5% ค่อยๆเหมือนเป็น slope อ่ะมันเป็น slope นะคะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ย จะเริ่มช้า คือผู้ชายจะเริ่มแต่ 40 กว่าใช่ป่ะ แต่ผู้หญิงเนี่ยจะมาประมาณสัก 40 ปลายๆจะ 50 หรือที่เรียกว่าmenopause หรือวัยเขาเรียกนะหมดประจำเดือนพอถึงตรงนั้นเนี่ยมันลงมาอย่างนี้เลยค่ะแหวก หักดิบลงมาเลยนะคะมันก็เป็นความเสื่อมทั้งคู่แหละแต่ทีนี้เนี่ย ปัญหาที่ตามมาเนี่ยก็คือปัญหาสุขภาพกายแต่ที่จริงอะนะ สุขภาพจิตมันก็พอๆกันนะสองตัวเนี่ยมันเรียกมันเสริมกันแล้วกันนะคนยิ่งสุขภาพจิตไม่ดีสุขภาพกายก็จะยิ่งแย่ไปด้วยนะคะ สุขภาพจิต มีผลเสียมากกว่าสุขภาพกายด้วยซ้ำไปเพราะว่าสุขภาพจิตเสียจิตตกไม่อยากแก่นะมันทำให้หลายคนทำเรื่องผิดศีลธรรมเพราะไม่อยากแก่นึกออกไหมเฮ้ยอยากมีแฟนเด็กอ่ะอยากคบเด็กอยากไปมีกิ๊กให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังเตะปี๊บดังนะอย่างนั้นอย่างนี้มันยิ่งคือยิ่งเอาจริงๆนะมันปยอมากเลยมันไม่ใช่วิธีแก้ไขที่ถูกต้อง นะคะ ยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าสมรรถภาพบางอย่างมันเสื่อมนะคะนี่คุณผู้ชายนะ เรายิ่งต้องทำชีวิตให้มีคุณภาพเพราะว่าไอ้ความเสื่อมต่างๆเนี่ยมันเป็นการบอกเรา นะไม่ว่าจะเรื่องของผู้หญิงอย่างเงี้ยโกกผมอยู่เรื่อยๆหรือว่าชั้นผิวจะมีคอลลาเจนลดลงนะคะเริ่มที่จะแบบมีเรื่องของหย่อนคล้อยคนสมัยนี้ต่อต้านการหย่อนคล้อยกลัวการหย่อนคล้อยเนี่ยครูก็มีหย่อนคล้อยครูไม่เห็นกลัวเลยคือจริงๆมันเป็นเรื่องปกติและการหย่อนคล้อยความเสื่อมความผมหงอกความ พวกนี้มันเป็นการเหมือนกับ ส่งสัญญาณบอกเรา คุณเคยเห็นเวลาคนที่เขาขึ้นไปพูดบนเวทีหรือว่ารายการทีวีไหม เวลาที่เขาแบบเฮ้ยรายการนี้10นาทีรายการนี้มีความยาวเท่านี้เท่านี้หรือว่าแขกรับเชิญช่วงนี้มาเท่านี้มันจะมีอยู่คนหนึ่งนะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในฝ่ายที่ควบคุมการผลิตนะเขาจะถือป้ายค่ะเขาถือป้ายขึ้นมาแบบว่าเอ๊ะ wrap up รวบได้แล้วนะจะหมดเวลาแล้วนะ เขาจะถือป้ายว่าอีก2นาที อีก1นาทีคุณต้องสรุปได้แล้วคุณต้องจบได้แล้วเวลาหมดแล้วนั่นนะคะ คนที่ถือป้ายเตือนนั่นนะคะ ในชีวิตเราคนคนนั้นก็คือไอ้นี่แหละ menopause วัยทองความเสื่อม นะคะมันถือป้ายบอกแล้วว่าเฮ้ยเอ็งรู้ไหม เอ็งกำลังก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วนะ และ ความตายอยู่ข้างหน้า อย่าเพิ่งจิตตกนะมันเป็นเรื่องปกตินะ มันอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้ไอ้คนที่ส่งสัญญาณเตือนน่ะรู้ไหมเขาเตือนทำอะไรเขาเตือนให้เรา improve เขาเตือนให้เราปรับปรุงตัวเขาเตือนให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงออกกำลังกายเขาเตือนเพื่อให้เราเนี่ยเกิดแล้วแก่แบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วค่อยเจ็บแล้วตายทีเดียวคือบางคนเจ็บนิดเดียวเองเจ็บถ้าไม่เจ็บเลยอ่ะบางคนแบบตายอย่างสงบเคยได้ยินข่าวมาที่บอกพระที่เขาปฏิบัติธรรม มีเขาเรียกนะจิตใจที่สงบร่มเย็นพระหลายๆรูปสามารถคำนวณเวลา จากไปของตัวเองได้ด้วยบางคนนะโอ้โหแบบมี create เอาจริงๆหลวงพ่อสมัยก่อนนะพระสมัยก่อนมี create ท่าตายด้วย ฉันจะตายในท่านั่งสมาธิ นะคะ ครูจะรู้เรื่องวงการนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า ป้าครูนะตอนที่เขามีชีวิตอยู่ป้าครูตอนเด็กๆเขาบวชตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่มเลยบวชตั้งแต่ป.2 อ่ะคนสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียนหนังสือเยอะนึกออกไหม ครูก็เลยรู้เรื่องนี้เยอะว่าอ๋อพระสมัยก่อนเนี่ยเขาเตรียมตัวตายนะเขาเตรียมตัวว่าเฮ้ยจะละสังขารยังไงยังไงจัดการเรียบร้อยนี่คือเหตุผลที่เขาไปด้วยความไม่กังวลไม่อะไรเนี่ยแล้วรู้สติรู้ถึงขั้นตอนของชีวิตเนี่ยเห็นไหมว่าหลายคนเนี่ยก็ไปกราบบูชาร่างของพระภิกษุหลายรูปที่ว่าทำไมไม่เน่าทำไมไปใส่ในโลงแก้วไว้เป็นวัตถุบูชาอะไรเงี้ยแล้วพระสมัยก่อนอ่ะเขารู้สติแล้วเขาจากไปอย่างไม่เครียดอ่ะ มีการออกแบบท่าด้วยฉัน จะตายในกุฏิเฮ้ยฉันจะตายในฉันจะละสังขารเขาเรียกว่าละสังขารเขาจะละสังขารในท่านั่งสมาธิ แบบนั้นเลยนะพระสมัยก่อนเขามีการเตรียมตัวนะแล้วเขาจะแบบกิน เนื้อน้อยลงกินอะไรเงี้ยทำแบบคลีนลำไส้หลายๆอย่างเขาก็เลยหลายๆรูปก็เลยไม่เน่า แบบนั้นเลยค่ะจริงๆมนุษย์เราที่เป็นปุถุชนไม่จำเป็นต้องเป็นพระจริงๆเราต้องมีการเตรียมตัวตาย หลายคนไม่เคยเตรียมตัวตายแล้วก็ตกใจเวลาที่ความตายจะมาถึงเวลาที่แพทย์บอกว่าเฮ้ยคุณจะอยู่ได้ไม่เกิน3เดือน6เดือนตกใจที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไอสิ่งที่เคยอยากทำก็ไม่ได้เคยคิดจะทำ คิดแต่ไม่เคยลงมือทำเพราะคิดว่าเวลาของเราเหลือเฟือเพราะเราคิดว่าสงสัยเราคงจะอยู่แบบอยู่ไปเรื่อยๆแหละเราคงไม่ตายหรอกเพราะว่าเรามันก็เลยทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตประมาท ใช้ชีวิตเหมือนเกิดมาฉันจะไม่ตายเพราะนั้นพอเราได้ยินคำว่าความตายคนจึงตกใจคนจึงช็อกเพราะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันมาเกิดกับฉันทำไมฉันต้องตายเฮ้ยมันต้องตายทุกคนหรือเปล่าจริงๆมันต้องตายทุกคนเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ผ่านการเตรียมตัว ไม่มีใครเตือนเราไงไม่มีใครเตือนเราให้เราจะตายทีนี้ธรรมชาติก็เลย เตรียมตัวบอกเราส่งสัญญาณถือป้ายตึ๊บสมมติอายุเฉลี่ยสมมตินะอายุขัยของคนจะอยู่ที่ประมาณ80 ปีนี่โลกสวยแล้วนะ80 ปีคือคนที่จริงๆอะ80 ปีไม่ต้องคนแข็งแรงด้วยซ้ำไปนะคะ80 ปีแบบมีคุณภาพนะ เฉลี่ยบางคนอาจจะถึง90หรือ100หลายคนบอกว่าเอ้ยอยากมีอายุยืนจังเลยเวลาไหว้พระเนาะขอพรอยากมีอายุยืนยาว โอ้ขออะไรเนี่ย ต้องกล้ารับในสิ่งที่ขอนะ ถ้าขอพรให้ตัวเองอายุยืนยาวแล้วไม่ออกกำลังกายนี่อ่านนะคะ เพราะว่ายืนยาวแต่ไม่มีคุณภาพคุณนึกภาพออกแล้วกันเคยนึกภาพออกไหมเคยเห็นไหมคนที่เขารวยๆแล้วลูกหลานไม่ยอมให้ตายอ่ะ แล้วบอกว่าเลี้ยงเอาไว้เป็นผักบ้างต้องเจาะคอต้องแทงสายยางจะกินข้าวทีก็เสียบเข้ามาคืออันนี้เราไม่อยากพูดให้หดหู่แต่อยากจะบอกจริงๆว่าการที่เราอยากมีอายุยืนยาวเวลาขอพรให้มีอายุยืนยาวคิดถึงความรับผิดชอบด้วยนะคะรับผิดชอบต่อตัวเองเพราะบางคนมีอายุยืนยาวเนี่ยบางคนรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำไปบางคนน่ะต้องลำบากลูกหลานแล้วนอนน้ำตาไหลคนไข้หลายคนนอนน้ำตาไหลเพราะว่ารู้สึกผิดที่บางคนนะ ป่วยลูกสาวตัวเองต้องหย่ากับสามีหย่ากับสามีทิ้งงานทิ้งการตกงานไม่มีเงินใช้เพื่อที่จะมานั่งดูแล ผู้ป่วยติดเตียง นี่คือเรื่องจริงเรื่องที่เกิดขึ้นจริง เขาดันไม่ตายด้วยไงโอ้คือ ตายเลยเนี่ยมันจบเลยนะถ้าตายเลยอ่ะอย่างเช่นบางคนประสบอุบัติเหตุอ่ะอย่างที่บอกครูถึงบอกไงบางคนทำประกันพอตายปั๊บนอกจากว่าจะไม่ทรมานไม่เป็นภาระให้ลูกหลานแล้วยังมีเงิน ทิ้งไว้ให้ลูกหลานอีกต่างหากนึกออกยังนี่คือเหตุผลทำไมครูถึงพูดถึงว่าทำไมเราควรทำประกันแล้วทำไมครูถึงต้องมาทำเรื่องของประกันสุขภาพด้วยนะคะอ่ะ อันนี้กลับมาที่การกลัวเนี่ยนะคะ สัญญาณเนี่ยที่ธรรมชาติบอกเราสมมติเราอายุประมาณเนี่ยคือ40ก็ครึ่งคนเนี่ย ครึ่งคน40 50เรามาครึ่งนึงแล้ว มันต้องมีคนบอกเราหรือเปล่า ว่าเรามาครึ่งนึงแล้วอ่ะคุณเคยไปสนามสอบไหม ทำไมเขาต้องมีนาฬิกาไว้ตรงข้างฝา เพราะเขาต้องให้คุณรู้ว่าคุณมีเวลาเหลือในการทำข้อสอบอยู่เท่าไหร่สมมติคุณไปทำข้อสอบอ่ะเขาให้เวลาคุณ3ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องดูนาฬิกาก่อนบางทีกรรมการหรืออาจารย์เนี่ยเดินพูดเลยนะ ครึ่งทางแล้วนะ ชั่วโมงครึ่งแล้วเหลือชั่วโมงครึ่งคือเขาเตือนเราให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราใช้เวลาทำข้อสอบนานเกินไปแล้วเรามีเวลาเหลือเท่านี้ทุกอย่างมันมีเวลากำหนดกีฬาก็มี เวลากำหนดนะฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่เตะไปเรื่อยๆครึ่งแรกอ่ะ45นาทีคือหมด มีแล้วก็มีครึ่งหลัง ใช่ไหมคะทุกอย่างมันมีขอบเขตเวลาของมัน มันไม่ใช่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือบางคนยังหนุ่มยังสาว ทำไมฉันต้องไปเข้าฟิตเนสทำไมฉันต้องออกกำลังกายทำไมต้องไปวิ่งทำไมฉันต้องไป cardio ฉันไม่ได้ป่วยเนี่ยฉันก็แข็งแรงดีอยู่เนี่ย เราเข้าใจว่าเฮ้ยเราแข็งแรงดีอยู่เราจะแข็งแรงดีไปจนถึง70-80ไหมไม่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นการวางแผนเราต้องออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้เหมือนคนที่บอกเพื่อนเพื่อนครูเนี่ยอันนี้โม้นะเวลาครูไปเที่ยวไป เลี้ยงรุ่นเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะทักครูว่าทำไมแกแข็งแรงจังเลยเพราะเพื่อนครูอายุ50กว่าแต่ละคนเนี่ยหมอนรองปิ้นหลังค่อมคอเลสเตอรอลความดันเบาหวานมันเริ่มเป็นกันแล้วและพวกนี้วิ่งไม่ได้ค่ะ แล้วครูก็ชวนเพื่อนไปวิ่งเพราะครูเป็นคนที่ชอบวิ่งนะเอ้ยไปวิ่งกันไปลงรายการวิ่ง เฮ้ย แกวิ่งได้ไงวะ แก่แล้ววิ่งไหวเหรออ้าว ครูไม่ได้เพิ่งหัดวิ่งตอน50กว่า ครูวิ่งมาตั้งแต่20 30 40ครูวิ่งมาเรื่อยๆนี่คือเหตุผลที่ทุกวันนี้ครูยังวิ่งได้อยู่และครูก็ยังรักษาสุขภาพให้แข็งแรงบางคนว่าเฮ้ยครู อย่าหาโม้เลยคนก็ถามครูหลายคนครูใช้โลชั่นอะไรทำไมแบบผิวพรรณแบบเฮ้ยทำไมผิวทำไมหน้าใสทำไมไม่ดูโทรมไม่ ส่วนถ้าเวลาช่วงที่พักผ่อนน้อยนะก็จะโทรมเหมือนกับคนปกตินั่นแหละถ้าบางคนเห็นครูตอนโทรมจะตกใจนะ <laughs> แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ย ถ้าเทียบกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันน่ะ ครูมีความสดใสมากกว่าเพราะว่าอะไร การออกกำลังกายมันทำให้เลือดลมสูบฉีดไหลเวียนความดันไม่สูงหลอดเลือดถึงแม้ว่าจะมีตะกันมีแคลเซียมเกาะเหมือนคนอื่นแต่มันมีความยืดหยุ่นไงเวลาออกกำลังกายหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นครูก็ดูแลตัวเองนะเพราะสิ่งเป้าหมายของครูไม่ต้องการที่จะมีอายุ100ปีนะ <laughs> ถ้าครู100ปีแล้วครูติดเตียงครูไม่เอานะคะครูต้องการที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพ สุขภาพที่ดีที่สุดที่ไม่เป็นภาระใครๆแล้วก็ไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองนี่คือเหตุผลที่ครูรู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญ ครูจึงห่วงการออกกำลังกายมากกว่า ครูไม่กลัวแก่ และครูก็รับรู้ได้ว่าแต่บางอย่างเราแก้ไขได้ก็แก้ไขดิสมมติอ่ะมันไม่ใช่ว่าโหครูแบบซ้ายจัดขวาจัดครูจะปล่อยตัวมันก็ถ้าครูบอกว่าครูไม่เชื่อเรื่องความเสื่อมแล้วครูโกกผมทำไมครูโกกผมนะนี่ถ้าครูไม่โกกนี่ขาววอกไปหมดเลยนะขาวงอกไปหมดแล้วถ้าครูโกกทำไมก็เวลาโกกแล้วครูส่องกระจกเอ้ยรู้สึกสดใสดีว่ะรู้สึกแบบมันเพราะว่าถ้าครูไม่โกกสมมติครูปล่อยโทรมไปเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่ครูคนเดียวนะ ครูเปิดกล้องมา <laughs> นักเรียนเห็นนะเห็นครูสภาพหัวก็อาจจะรู้สึกไม่สดใสเพราะฉะนั้นบางอย่างที่เราทำได้แล้วไม่ได้เดือดร้อนแล้วทำแล้วมันสดใสก็ทำไปเถอะนะคะแต่เราดูภาพรวมนะคะเราดูภาพรวมว่าเฮ้ยคุณภาพชีวิตโดยรวมมันต้องเป็นแบบนี้ นะและทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนคือจุดเริ่มต้นหลายคนใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเรารู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่เราจะเริ่มวางแผนเตรียมตัวเข้าสู่วัยสูงอายุอย่างมีคุณภาพ มันต้องมีคนส่งสัญญาณเตือนถูกไหม และธรรมชาติก็ส่งสัญญาณเตือนให้เราแล้ว สัญญาณเตือนอะไรรู้ไหมสัญญาณแรกคือสัญญาณอะไรใครรู้บ้างจริงๆสัญญาณแรกสุดเลยคือสัญญาณบอกว่าหยุดเจริญเติบโตหยุดร่างกายจะไม่พัฒนาจะไม่โตขึ้นอีกต่อไปนี้แล้วจะไม่ให้ของขวัญแล้วนั่นคือฟันกรามคู่สุดท้ายหลายคนถ้าใครจำได้ถ้าใครสังเกตนะตอนอายุประมาณ25ปี มันจะมีฟันกรามอันใหม่ขึ้นมาคู่หนึ่งนั่นแหละฟันกรามชุดสุดท้ายเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากเบื้องบนว่าอันนี้ฉันให้แกสุดท้ายแล้วนะหลังจากนั้นหลังจาก25ไปแล้ว30ไปแล้วเนี่ยกระดูกก็เริ่ม หมอนรองหลังเนี่ยหลังก็เริ่มเสื่อมแล้วแต่นั้นมันเสื่อมน้อยเสื่อมมากเท่านั้นเองใช่ป่ะ แล้วก็ พอหลังจากนั้นน่ะการเผาผลาญก็แย่ลงเห็นไหมพอ30ไปแล้วเริ่มมีห่วงยางเมื่อก่อนเนี่ยกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเหมือนกับมีพยาธิเต็มเลยไม่อ้วนพอเริ่มอายุเยอะเมตาบอลิซึมลดลงทุกอย่างลดลงทีนี้ธรรมชาติก็ค่อยๆให้สัญญาณที่2คือประมาณอายุที่เกือบ30ปีเกือบ40ปีประมาณ30ไปปลาย40เริ่มอ่านหนังสือแล้วเฮ้ยต้องถอยแล้วเว้ยต้องเล่นคำเป็ดแล้วต้องถอยอย่างนี้นะมองใกล้ไม่ชัดนั่นก็คืออีกสัญญาณนึงค่ะให้รู้ว่าเฮ้ยเองแก่แล้วนะสายตาเองยาวแล้วนะเนี่ยยังไม่ฟังอีกแต่จริงๆที่ไอการฟังก็คือเริ่มออกกำลังกายต้องเริ่มออกกำลังกายเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วก็ไม่เป็นไรก็ซื้อแว่นมาใส่อ่ะ สัญญาณว่าผมหงอกก็เป็นตัวบอกว่าอ่ะผมหงอกแล้วนะไม่เลอะผมเริ่มขาวแล้วนะแกกำลังแก่แล้วนะอ่ะก็ย้อมกันไป ก็ไม่ได้สนใจอ่ะแต่ครูเนี่ยย้อมแต่ครูออกกำลังกายไงเหมือนครูรับสัญญาณนี่ไง สัญญาณต่อไปหน้าหย่อนคล้อยอ่ะหย่อนคล้อยแล้วนะ จะได้ไม่ต้องห่วงสวยแล้วนะจะมีริ้วรอยแล้วนะเฮ้ยออกกำลังกายได้แล้วนะบางคนก็ไปฉีดไปเติมไปอะไรก็ยังไม่ออกกำลังกายคุณเข้าใจไหมว่ามันเหมือนกับคนที่เขาส่งสัญญาณแต่เราก็ยังเฉยเหมือนแบบเขาบอกว่าอีก2นาทีหมดเวลาแต่ก็ยังพูดไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆเขาส่งสัญญาณแล้วส่งสัญญาณอีกนะคะไวทอง คอลลาเจนชั้นใต้ผิวหนังผิวแห้งประจำเดือนหมดพยายามบอกแล้วบอกอีกว่าแก่แล้วนะ แก่ <laughs> แล้วนะผู้ชายก็เหมือนกันเพราะธรรมชาติต้องการให้รู้สึกว่าต้องเตรียมตัวดูแลตัวเองวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตออกกำลังกาย นะจัดการกับสุขภาพจิตให้ดีเขาก็เลยไม่ให้เราไปหมกมุ่นเรื่องนั้นแล้วธรรมชาติก็เลยทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ไม่ให้ไปแบบเฮ้ยพอละเองสำเร็จเทมาเองใช้มาเยอะละเองก็ต้องหยุดใช้นะปรากฏว่าก็ไปกินยากระตุ้นกูจะใช้มันต่อก็ไม่ออกกำลังกายอีกใช่ไหมเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะไอ้ความแก่ทั้งหมดไอ้ที่ร่างกายส่งสัญญาณเตือนอ่ะหลายคนแบบไปฉีดไปเติมไปแก้แต่ไม่ยอมฟังสัญญาณว่าไอ้สัญญาณพวกนี้บอกอะไรเรานะคะสัญญาณความแก่เหล่านี้บอกเราว่าเราต้องเตรียมตัวเข้าสู่ปัจฉิมวัยเตรียมตัวเตรียมสุขภาพออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้แล้วมันจะส่งผลไปจนถึงอายุวัน 40 50 60เนี่ยอย่างที่บอกว่าครูกับเพื่อนๆนะคะครูมีสุขภาพกายและจิตและเรียกว่าสมรรถภาพทางร่างกายเนี่ยดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่าครูเริ่มต้นมาก่อนเพราะฉะนั้นใครเริ่มต้นก่อนคนนั้นได้เปรียบเวลาที่เราผมหงอกสายตายาวหรือมีอาการพวกวัยทองให้รู้ไว้เลยว่าเราต้องวางแผนสุขภาพให้แข็งแรงกว่านี้ไม่ใช่ไปหนีความแก่ไปฉีดนั่นเติมนี่ผ่าโน่นเลยไม่ต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้โอเคเวลาในคลิปหมดอีกแล้วถ้าใครต้องการปรึกษาครูค่อยแอดไลน์มาจอง 0897456111 จ้า